สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ที่นี่จันสวยนะคะ พามา เลือกซื้อต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนเลยไม่มีแดดด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราพามาเลือกซื้อต้นไม้นะคะ เราจะเอาไปแต่งสวนนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเรามาหาซื้อต้นไทรเกาหลีนะคะ ค่ะเดินจนเหนื่อยนะคะ ก็มาได้ที่สวนนี้นะคะ ความสูงประมาณเมตรห้าสิบนะคะ ราคาต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะไทรเกาหลีนะคะ เราจะเอาไปทำรั้วนะคะนี่ค่ะ เลยว่า เขามีเยอะนะคะนี่ค่ะ เรามาหาเลือกซื้อคือไทรเกาหลีนะคะไทรเกาหลีนะคะ ความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทเอง ที่คลองสิบห้านะคะ นครนายกนะคะ คลองสิบห้าองครักษ์นครนายกนะคะ ต้นไม้เยอะจริงๆค่ะ